เดินชิดขวาแล้วนะครับอย่าล้ำออกมาเยอะนะครับ ระวังรถข้างนอกด้วย
ยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาทนมการังกะโรมาเส สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมตุเมพันเต
ขมตุเมภันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นะกะตัง
นะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ขมตุเมพันเต
ขมตุเมภันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมามิพันเต
ขมามิภันเต
หากข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้อาจประมาทพลาดพลั้ง
ได้อาจประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ต่อหลวงพ่อพระประธานในพระอุโบสถ
ต่อหลวงพ่อพระประธานในพระอุโบสถ
ต่อหลวงพ่อพระประธานที่มณฑปจตุรมุข
ต่อหลวงพ่อพระประธานที่มณฑปจตุรมุข
ต่อหลวงปู่พระศิว ลี
ต่อหลวงปู่พระศรีวลี
ต่อหลวงปู่ขนมจีน
ต่อหลวงปู่ขนมจีน
อดีตเจ้าวาดวัดท่าซุง
อดีตเจ้าวาดวัดท่าซุง
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยเจตนาก็ดี
ด้วยเจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
ตั้งแต่ในอดีตก็ดี
ตั้งแต่ในอดีตก็ดี
จนถึงปัจจุบันนี้
จนถึงปัจจุบันนี้
ขอหลวงพ่อพระประธานในพระอุโบสถ
ขอหลวงพ่อพระประธานในพระอุโบสถ
หลวงพ่อพระประธานที่มณฑปจตุรมุข
หลวงพ่อพระประธานที่มณฑปจตุรมุข
หลวงปู่พระศิวลี
หลวงปู่พระศิวลี
หลวงปู่ขนมจีน
หลวงปู่ขนมจีน
ขอได้โปรดอดโทษ
ขอได้โปรดอดโทษ
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ตราบเท่า
ตราบเท่า
เข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด
เข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด
ถวายพานธูปเทียนแพได้เลยทุกจุดนะ
วันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สำหรับดอกไม้ที่นำมาบูชาจะบูชาจุดไหนก็ได้นะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปราทัง ขมัทวารัตเย อะกะตัง สัพพังอปราทัง ขมะตะเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต หากข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย หลวงพ่อเงินไหลมาเทมา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี เท่าไม่ถึงการก็ดี ตั้งแต่ในอดีตก็ดี จนถึงปัจจุบันนี้ ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ จุดต่อไปคือสมเด็จองค์ปฐมวิหารสมเด็จองค์ปฐมครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต
ก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ด้วยความ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ